หญ้าหนวดปลาดุกค่ะเพื่อนๆ ถ่ายมาให้เพื่อนๆชมเพื่อเป็นความรู้ ว่า หญ้าหนวดปลาดุก ไม่ใช่เพียงแค่วัชพืชในนาข้าวนะคะ บางแห่งปลูกประดับเพราะใบเขาจะสวย พลิ้วเลยค่ะ อย่างตัวอ้อเองนี่นำมาถอนใส่กระถางขายกันเลยทีเดียว นะคะ ทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เรานำมาต้มดื่ม จะมีรสขมนะคะ ดื่มเพื่อบำรุง เลือด ทำให้เราเจริญอาหารนะคะ แก้ไข้ แก้ผอมเหลือง แก้ไอ แก้หอบหืดนะคะ ถอนทั้งต้นออกมาตากแดดต้มชงชาดื่มได้เลย ใครใครสนใจอยากจะได้หญ้าหนวดปลาดุกอ้อก็รับจัดหาตามสั่งโทรมา ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ